ไทยนั้นมาถูกทางกับมาตรการการปิดด่านชายแดน พิษแบนสินค้าไทย ชาวบ้านเริ่มอดอยาก ราคานมของไทยในกัมพูชาพุ่งขึ้นถึง 320 บาท ตอนนี้เริ่มคิดถึงสินค้าไทยแล้ว ในกัมพูชาสัญญาณของความยากลำบาก และผลกระทบทางเศรษฐกิจ แม้กระทั่งในลาว อันเนื่องมาจากการปิดด่านชายแดนทั้งของไทยและกัมพูชา ข้อมูลที่ปรากฏนั้นชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ที่นำเข้าจากไทยนั้นได้พุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรงในตลาดประเทศกัมพูชา ตัวอย่างที่หยิบยกขึ้นมากล่าวถึงบ่อยครั้ง นั่นก็คือนมของประเทศไทยซึ่งมีรายงานว่าราคาจำหน่ายจากเดิมขวดละ 99 บาทนั้นพุ่งสูงขึ้นถึงขวดละ 320 บาท นี่มันไม่ใช่ปรากฏการณ์ปกติธรรมดา เพราะนอกจากประเทศไทยนี้ยังมีน้ำอัดลมสินค้าจำเป็นอื่นๆ ก็มีราคาแพงขึ้นอย่างมากเช่นกัน ความยากลำบากทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการขาดแคลน หรือราคาสินค้าที่พุ่งสูงลิ่วนี้ จากมาตรการปิดด่านชายแดนของไทย เริ่มได้ผล หลังจากที่ไทยนั้นปิดพรมแดน พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชานั้นก็ปรับกลยุทธ์โดยหันไปพึ่งพาสินค้าของไทยที่ถูกนำเข้าผ่านชายแดนลาว ส่งผลให้ราคาสินค้าไทยในตลาดลาวก็ปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วย ประการที่2นั้นมีรายงานเกี่ยวกับการลักลอบนำเข้าสินค้าไทยไปยังประเทศกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง โดยกลุ่มที่ถูกเรียกว่ากองทัพมด ซึ่งก็อย่างที่ทราบโดยส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยครับ ที่ใช้ช่องทางและวิธีการต่างๆ นอกจากนี้แม้ว่าผู้นำกัมพูชา จะเคยออกมากล่าวอ้างนะครับว่าได้หยุดหรือลดการนำเข้าสินค้าทุกประเภทจากประเทศไทยแล้ว แต่ภาพที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ ทั้งในออนไลน์และในทีวีของเขมรนะครับ รวมถึงจากรายงานในแหล่งข่าวภาคสนาม ก็มักจะยังแสดงให้เห็นถึงการพึ่งพาสินค้าของไทย โดยชาวกัมพูชา รวมถึงกองกำลังทหารกัมพูชาเอง ก็ยังคงใช้สินค้าของไทยไม่ว่าจะเป็นพวกปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นี่บ่งชี้ว่ากัมพูชานั้นพึ่งพาสินค้าไทยยังคงดำเนินต่อไปแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการนำเข้าก็ตาม สถานการณ์ราคาสินค้าที่พุ่งสูงขึ้นในกัมพูชาจากการปิดด่านชายแดนของไทยนั้น เป็นความจริงที่สื่อต่างๆให้ความสำคัญ นี่มันสะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น มาตรการดังกล่าวนี้อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของกัมพูชาอย่างจริงจัง